ครับ
วันนี้กำลังไป ทางที่เรายังไม่ได้ไป
อันนี้ไปทางเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ทางเขาลงก่อนต้องหาทางออกให้เจอ เวลาน้อยมากมีสิบนาที
สิบนาทีเองเหรอ
เราต้องหาทางออกให้เจอตอนนี้ยังไม่เจอ
ต้องสำรวจเส้นทางก่อนไหมต้องสำรวจเส้นทางก่อนไหม
เฮ้ยทางนี้เข้าทางนี้ลองเข้าทางนี้กันดู ยังไม่เคยมากันเลยเนี่ย มันทางนี้เขาจะเป็นทาง นั่นไม่มีทางสุดหรอก ตามผมมา ไป ทำไมขึ้น โอ้ เราจะเดินอ้อม
ทำไมต้องพาพ่อเดินขึ้นบันไดด้วย <laughs> มันเหนื่อยนะเนี่ยบันไดเนี่ย ตัวเองไม่เหนื่อยเลยเหรอ
เร็วเลยออกกำลังกายเยอะ
อ่างไกลเยอะเพื่ออะไร
เร็ว
เพื่ออะไร
ฮะ เพื่อความรู้
นี่ เพื่ออะไรกันแน่
เพื่อความรู้เดินวนครับเดินวน
เพื่อเพื่อพุงอันเบาบางอันเบาบางของเราใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะหาทางออกตอนนี้ผมวนละผมวนอันนี้ผมวน <laughs> วนเฉยเลย ไป เราจะขึ้นไปทางไหนดีอันนี้เป็นทางออก เดี๋ยวเราจะวนไปจนกว่าจะเจอทาง
พ่อเหนื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเหนื่อยเนี่ยคุณยังไม่ทำเลย คุณแค่เดิน
ก็เธอนี่แหละพาขึ้นบันไดก็เหนื่อยเลย
คุณแค่เดินตามผมผมไม่เหนื่อย
อันนี้โรงแรมอะไรครับเนี่ย
โรงแรมอยู่จ้ะ
โอ้โหโรงแรมอยู่
เราก็จบ
สวยไหมสวยไหม
ฮะ
สวยไหมโรงแรม
อืมสวยจ้ะแต่คนแก่ๆสวย
มี <laughs> ทะเลเป็นไงติดทะเลเป็นไงน่าเที่ยวไหม
สวย น่าที่หน่าว่ายน้ำเด็ก
น่าว่ายน้ำด้วยมีสะพานอะไรให้เดินไหม
นี่เนาะ อย่าพาไปเดิน
เขาเรียกสะพานอะไรสะพานแดงเหรอ
ใช่อย่าพาไปเดิน
ไม่ไปหรอกค่ะ
ไป
<laughs> ไม่
ตามตาย ตามขึ้นมาดีกว่า เร็ว
หนึ่ง
จะเดินลงไปทะเลหรอยังไม่ลง
ไม่ไปทะเลหรอก
ยังไม่ จะไม่ได้พูดนะ
ไม่ไปทะเลหรอก
ตอนนี้
เมื่อย
ไปเดินสะพานเฉย ไม่งั้นผมจะเลิก จากทางนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เจอทางออกแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ทางออกด้วย นี่มันทางเก่าที่เราเดินมานี่ เรารู้สึก
อันนี้อะไรที่จัดเลี้ยง
ใช่
สวยไหม
โอ้ย
นี่เดินไปทางนี้
เดี๋ยวผมต้องเดินไปทางนี้จะหาทางออกก่อน เราจะเดินไปรอบๆ เฮ้ย
อันนี้เราไปลงไหนลง YouTube อ่ะ
ใช่
นี่คืออย่างนี้
เฮ้ยก็ทางนี้ดิทางนี้ดิ
ไม่ใช่
จะดึงดู ไปแล้ว ตอนนี้ เจอนี่ครับที่ทานอาหาร นี่ ดูสิครับ
นี่สาราเส้น
ใช่สาหร่ายเซนเหมือนสาหร่ายญี่ปุ่นไหม
อืมสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ จะเดินไปตามเส้นทางเราห้ามเลย ผมอยากตีกอล์ฟเหลือเกิน
ตีเป็นได้แล้วก็
ตี ตีไป ที่ตี นั่นปีชา ปารีปีชออาชาและอันนั้นแหละ เราจะเดินไปตามเส้นทางเราห้ามขึ้นบันไดแล้วเพราะว่าเราเหนื่อย ถ้าเราจะออกเราจะออกทางนี้เลย มันไม่มีทางลงลงทางนี้กัน เดี๋ยวยังจะมีจุด
เราต้องไปสุดสะพานไหมเนี่ย
แล้วต้องไปจุดสะพานเลย
นะ
ใช่
ห้ามเอาหัวมุดเข้าไปนะ
โอเคใครบ้าดาวหัวมุด
เดี๋ยวตกทะเล
ตกเลตกเล หนักพุง ผมมีพุงด้วย
เดี๋ยวเดินไปนู่นก่อนค่อยกลับมาถ่ายรูปเดี๋ยวให้นอนถ่าย
ไปสิ
ไป
โอ้ อยากลงไปเล่นนะน้ำใสขึ้นแล้ว น้ำเริ่มใสแล้วอ่ะ ไหนคือเกาะลอย
นู่นต้องไปฝั่งโน้นมองไม่เห็นหรอกติดตึก
วันนี้เราถึงสะพานแดงกันแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะ ตอนกลางคืนก็เริ่มสวยๆแล้วมีคนเล่นอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เขาหาหอยหาปลา
ใช่ น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วม น้ำท่วมครับ
เอ้ยไม่ลง
คิดว่าทางอะไรทางสวย โอ้ย นี่แป้ว
เนี่ยพ่อไปถ่ายรูปให้
ตรงไหน
ปลายสะพาน
ไปสะพานนู่น
อืม แล้ว
ผมจะเหยียบหลอดไฟคดไหมเนี่ย
แล้วพ่อกดยกเลิกถ่ายได้ยังเนี่ย
คือบน ยัง
ต้องสุดก่อนนะ
ใช่ต้องเดินรอบๆไปเลย เดี๋ยวจะเอามือให้เราจับน้ำ เอามือจับน้ำจับน้ำแน่ เราจะเอามือจับน้ำซะหน่อย คิดถึงคิดถึง โอ้โห พื้นที่มีหนึ่งพื้นที่เหรอ ดินมีหนึ่งเหรอ
ดินมีหนึ่งอะไร
แผ่นดินเรามีหนึ่งที่เหรอ
มีหนึ่งที่อะไรก็มีเท่าที่เห็นเนี่ยแหละ
โอ้โห แผ่นดินแผ่นดินแผ่นดินน้อยกว่าน้ำเพราะว่าน้ำมีห้าเลยเหรอ อยากลงไปเล่นเกมอยากกระโดดกุ้มกุ้มเนี่ย จะลองดู
ว่ายน้ำไปเลยเราจะมาโดดตุ้มตุ้มอะ
เป็นอย่าลืมมาปอกแขนนะ
เฮ้ยว่ายน้ำไปเขาไม่ต้องใช้ปลอกแขนหรอก
ยังฝึกหัดอยู่เลย
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เรียนอีกวันหนึ่งวันสุดท้ายเนี่ย
อืมมาสุดท้าย
ว่ายน้ำแล้วก็หยุดอีกสิบวันเปิดเทอม
ไม่อยากเจอคุณเอง
หื
อยากเจอคุณเอง
ก็อีกสิบวันไง
ไม่หรอกผมขึ้นปหนึ่งเลย
เฮ้ยปหนึ่งได้ไงเรา ต้องอนุบาลสามทับสองก่อนเลยเอ้ย อนุบาลสามทับหนึ่งเทอมสอง
ทำสามไม่มีเหรอ
เทอมสี่ได้ไหมล่ะ
ฮะ
เทอมสี่ได้ไหม
โอ้โหอันนี้เทอมสองเองเหรอ
อืมยังไม่เทอมสองเลยยังปิดเทอมหนึ่งอยู่เลย
เทอมหนึ่งเองเหรอ
อืม
โอ้โห ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้ผมอ่ะ จะพาลงไปจับน้ำดูห้ามลงไปนะห้ามมาหัวมุดดินดิน
เฮ้ยไม่ลงไปจับหรอกเดี๋ยวลื่นตกน้ำ
ไม่ลื่น
มีเถียงอีกแล้วมันโค้งเคงตรงนั้นน่ะ
หนูจะถอด สไลเดอร์ด้วย หนูอยากเล่นสไลเดอร์
ไหนสไลเดอร์
น่ะ
ไม่มีที่ขึ้นเรือ
นู่น ขึ้นเรือ
เออ
หนูจะถอดรองเท้า สองแต่งนิดนิด จะได้ลองจับน้ำดูนะครับ
สิ้นสุดการเดินทางแล้วนะ
ยังเลย
สุดแล้ว มันโค้งเคงไงอ้วนแล้วตกน้ำ
โอเคเหรอ
เถียงอีกแล้ว
นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
แล้วพ่อเลิกถ่ายก่อนนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
นานแล้วเนี่ยแปดนาทีแล้วเนี่ย
ตามผมมา
ไม่ตามแล้ว
มา
เดี๋ยวพ่อจะพาลงไปเดินเล่นแป๊บนึง
ไปไปดิ
แต่พ่อต้องปล่อยมือก่อน
โอเค